ไพบูลย์ เคลื่อนไหวห้ามหายหน้าหลังจากเอ๋ มิราได้โพสต์แฉเมียใหม่ที่ตีลูก จากกรณีเอ๋ มิรา และสิทธวณิชที่ได้โพสต์ข้อความระบุว่าเพิ่งมีเวลาอ่านคำอุปมาแล้วคือเขียนคำอุปมาว่าเอ๋ให้ลูกเรียนปลุกว่าพ่อก็เอาคนอื่นมาเป็นแทนที่พ่อตัวเองก็ไม่เคยให้ลูกเรียกภรรยาใหม่ว่าแม่เลยนั่นเองที่ให้เรียกพี่เดี๋ยวนะคิดได้ยังไงก่อนเรียกพี่มาตั้งแต่แรกแล้วไหมแต่ต่อมาเอ๋ มิราก็ได้เผยเพิ่มเติมในคอมเมนต์ดังกล่าวอีกว่าในเอกสารและสารลูกบอกเลยสงสารว่าเมียคุณตีลูกด้วยนี่ถึงไม่อยากจะกลับไปถึงดึงสตินะคะปกติลูกก็ไม่ได้ในวันนั้นไม่เหลือใครแล้วจะสมน้ำหน้าให้ช่างต่อมาไพบูลย์ แสงเดือนนั้นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงประเด็นดังกล่าวพร้อมกับได้ระบุข้อความว่าหากวันที่ฉันต้องรักใครอีกครั้งและคนร่วมทางขอให้เป็นเธอนั้นได้ไหมเอ่ยและให้เลือกกี่ครั้งก็ยังเลือกเธอและเป็นคู่ชีวิต